ค่ะอยากจะให้คุณไรวินนะคะช่วยพูดถึงการรับมือความเสี่ยงจากภัยคุกคามบนโลกออนไลน์นะคะแล้วก็การบริหารการป้องกันการทุจริตว่าเป็นยังไงค่ะ
โอเคครับ เบื้องต้นเลยเนี่ยเราเราคงที่เรามานั่งกันอยู่ตรงนี้เพราะว่าประเด็นหลักๆของเราก็เพราะว่ามันมีแนวโน้มการทุจริตที่เกิดที่เราเห็นบนข่าวนี่เยอะมาก เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นเราเลยจำเป็นจะต้องมานั่งคุยกันว่าเออแล้วเราจะมีการบริหารจัดการยังไง ทั้งในมุมผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผู้ประกอบการ คือถ้าผมอยากพูดง่ายๆก็คือถ้าเราอยากจะบริหารจัดการเรื่องพวกนี้ ทางผู้ประกอบการเองจะต้องมีอยู่ สี่ มุมที่จำเป็นจะต้องโฟกัสนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของบุคลากรจำเป็นจะต้องมีบุคลากรที่สามารถที่จะให้ service ที่เป็นบริการ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด ให้กับลูกค้าได้นะครับในการติดต่อยืนยันรายการให้กับลูกค้า ในมุมผู้บริโภคก็คือผู้บริโภคเองจำเป็นจะต้องได้รับการสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวกับเทรนด์หลักแปลกๆ ใหม่ๆ เข้ามาให้ลูกค้าได้รับทราบ เพื่อเพราะว่าเขาจะคือ first line ที่จะถูก attack เข้ามา ถ้าลูกค้ารับทราบว่าอันนี้คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะได้ระวังมากขึ้น ในมุมของกระบวนการแน่นอนว่ากระบวนการมันต้องเปลี่ยนไปจากเดิม จากเดิมที่ว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้มีรายการ e-commerce fraud ที่เยอะ เดี๋ยวนี้มันจะไม่ใช่ละ เดี๋ยวนี้มันจะเยอะขึ้น กระบวนการบริหารจัดการจะต้องเปลี่ยนไป จะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้มันสอดคล้องกับกับแนวโน้มที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เทคโนโลยี เทคโนโลยีก็เป็นสิ่งสำคัญ เวลาที่เราจะ trigger หรือเราจะมอนิเตอร์รายการที่มันเกิด fraud แทนลูกค้าเนี่ย เทคโนโลยีเป็นสิ่งสำคัญมาก คือเราต้องระบบต้องสามารถบอกได้ว่ารายการแบบนี้เป็นรายการที่เป็น fraud จะต้องสามารถปรับเปลี่ยนได้ทันเวลา ปรับเปลี่ยนได้รวดเร็ว สุดท้ายเลยคือเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลนะครับ คือทุกวันนี้ถ้าเราจะ handle case fraud เนี่ย ข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญ คือเราจะต้องมีการทำข้อมูล เอาข้อมูลที่เป็น fraud กับไม่ fraud มาปนกัน เพื่อมาทำเรื่องของเอ่อ data analytics เพื่อเราจะได้รู้ว่าข้อมูลแบบไหน หรือที่หรือแนวโน้มแบบไหนที่จะเป็น fraud เพื่อจะกลับไปใช้เทคโนโลยีในการ control และจับรายการพวกนี้ขึ้นมาครับผม